เกม Roblox map Alice crossover นะผม ไม่ไม่มีอะไรทำมากครับ แค่ รอดันเกิดหรือว่าอะไรก็ตามก็ได้ครับผม เพราะว่าวันนี้ไม่ค่อยมีอะไรทำให้ลงมันก็โกงเกินไป ลง up rank เนี่ย ผมเป็น hunter rank B อยู่ จะพาไปเกาะที่กำลังฟาร์มอยู่ กูใช้เรือดีกว่า ใช้เรือดีกว่า ผมพาไปดูเกาะที่ผมอยู่นะผมนะ บอกได้คำเดียวว่ากูเนี่ยต้องหาตัว rank S จากการลงทันเท่านั้นละเพราะตัวละครที่ผมใช้อยู่เนี่ยมัน rank S level ตันด้วย เลเวลสองร้อยผม แล้วคือผมมีอีคลิสด้วย เวลไม่ตัน อีกิสด้วยเวลตัน rank B ผม ก็เลยต้องถอดนะไว้พวกนี้มัน rank S จงตื่น ตอนนี้คือเกาะที่ผมฟาร์มผมนะแบ็คโคเวอร์ ด่านเอพีศูนย์ที่ เอาอาวุธก่อน เปิด auto แล้วฟาดหน้ามัน อันนี้อะไรเนี่ย เดี๋ยวรอมีอะไรสักอย่างเกิด เดี๋ยวผมจะ พูดถึงสิ่งสิ่งนั้นแล้วกันนะ มันมีสัตว์ขี่เกิดบ้างก็ได้ เจมแล้วกัน ตัวแม่งกากไอ้เหี้ย กูไม่จับหรอกไอ้เหี้ย มึงดูตัวแม่งกาก กูไม่จับ ได้เจมยังคุ้มกว่าเลยเนี่ย ได้ตั้งเจ็ดสิบล้านเนี่ย เป็น rank E ครับผม ถ้าไอ้นี่ rank S ก็อาจจะยอมรับได้ครับผม อันนี้มัน rank E มัน rank ต่ำสุดในเกมอ่ะ ก็ bye bye save ไปเกาะแรกนะ อันนี้คือจุด save นะผม ไอยานอวกาศเนี่ย นี่คือจุด save ผมเวลาเราไปเกาะไหนเนี่ยเราจะกด ถ้าเราจะกด save ก่อนนั้นเราต้อง save ตรงยานอวกาศตรงนี้นะผม จุดขายดาบอะผมกูซื้อดาบได้แค่ดาบนี้อยู่เลยเนี่ย อ้าวไม่ได้ อ๋อ ใช่ผมใช้ดาบนี้อยู่ ยังซื้อไม่ได้ดูดิ นี่กูตีเป็นบิน เฮ้ยนี่ไง มีมีมีอันนี้เกิดครับ สัตว์ขี่เกิด เอาไปละ อือ หาหน่อยหาหน่อย สัตว์ขี่มันจะเกิดตามเกาะพวกนี้อ้าวเฮ้ย กูเพิ่งอธิบายอยู่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ่านี่ไงครับ เอิม ไอโบ เอิมผมหยิบผมเอามันไม่ได้นะผมผมสกัดเงาไม่ได้ว่าผมมีไอโบแล้วเนี่ย ไอโบ อู้ไอโบเกิดว่ะ ลองดู สกัดได้ว่ะกูขายไอโบแล้วก็เพิ่งมาสกัดไอโบ เนี่ยมันจะขึ้นในแชทด้วยว่าใครเอา monster ไปแล้ว ภาษาไทยแม่งแปลว่าจิ้งหรีดป่า ไม่ได้เปิดภาษาไทยนะ ถ้าเปิดนี่มันจะได้เห็นชัดๆเลยว่ามันแปลว่าจิ้งหรีดป่า ดันไม่เกิดง่ายๆหรอกครับ จงตื่น ดันไม่เกิดง่ายๆหรอกครับ ถ้าดันเกิดนี่เดี๋ยวผมโชว์ลงให้ดู เออดิ กูก็ไปลงอัพแรงให้เขาโชว์โชว์ก่อนดิ เกาะเชจูยังไม่เกิดเลยนะ แบบนี้ได้รับแรงบันดาลใจมาจาก Solo Leveling นะ บอกได้คำเดียวว่าอย่างนี้ใครมันจะไม่รู้วะ เรื่องเนี้ย ไปเกาะโซโล่ก่อน มีอะไรให้ทำ อ้าวเฮ้ย ยะ อู้อู้อู้ แตก แรงลงเดนเจียนได้ แต่ประเด็นคือดันไม่เกิด อัพแรงได้แต่ประเด็นคือ กูสู้ไม่ไหว เอาอีกรอบไหมล่ะไม่สิ ดีนะเผื่อผมจะได้ขึ้นแรงเอ ไม่ดีกว่า ปิดความท้าทายเวน มดขาดแค่แรง S ครับผม ผมก็จะทำมด เอส เอส ได้แล้ว ไซส์นะ เอส เอส ไม่ใช่ ปุ๊บ เอาลง กระโดด อืม ถ้าอยู่บนบกแล้วเรากดเฉยๆ กดรูปสเก็ตบอร์ดสีเขียวเฉยๆเนี่ย มันจะเป็นสัตว์บกนะครับผม ส่วนถ้า กดกระโดดแล้ว ถ้ากดกระโดดแล้วกดสเก็ตบอร์ดเนี่ย มันจะเป็นสัตว์ปีกนะครับผมนะกดแต่กดบนน้ำก็กดระหว่างว่ายน้ำอยู่ก็กลายเป็นเรือครับผม เรือเนี่ยสามารถซื้อได้ตรงนั้นนะผมไปดูช่องอื่นเอา มันจะมีบอกตำแหน่ง ที่ซื้อเรือทั้งหมดนะเรือ banana boat ผมก็ อยู่เกาะกันโลครับผม แล้วก็มีให้ซื้อเลยในเกาะแบ็คโคเวอร์ยังมีอยู่ ส่วน banana boat ของเอสหมัดอัดตูด ต่อมาคือ พวกสัตว์ปีกกับสัตว์ บกเนี่ยก็หาตามที่ผมบอกไปเมื่อไม่รู้กี่นาทีของคลิปอะนะ ที่เจอบนเกาะนั่นน่ะ banana boat กู สามสิบ เอ็ม นะผมนะราคาถูกๆ ราคาเป็นมิตรนะผมสำหรับผู้เล่นใหม่นะผมมิจฉาชีพสำหรับผู้เล่นใหม่ มิตร มิตรมิตรสำหรับผู้เล่นเก่านะ จุดเกิดของพวกสัตว์ปีกหรือสัตว์บกนะมันจะสุ่มเกิดแถวๆเกาะพวกนี้ครับผม แล้วมันก็จะสุ่มเลยนะว่าจะเป็นมังกรอ้วนหรือว่าตัวอื่น สำหรับหมวดหมู่สัตว์ปีกนี่ผมว่าน่าจะมีแค่มังกรอ้วนนะ หรือว่ามีมากกว่านั้นใครรู้ก็บอกด้วย สัตว์ปีกสัตว์บกที่แน่มีมากกว่านี้ครับแต่ ซื้อมาไม่ได้ แล้วก็มีบางตัวที่ได้จากการ เอ เอฟ เค ตรงนี้ครับผม มีบางตัวที่ได้แล้วก็บางตัวที่ไม่มีวันได้แล้วออกไปแล้ว แล้วก็มีมังกรโค้ดครับผม แต่กูใส่ไม่ทัน โค้ดหมดอายุก่อน แซดเลย